ในโลกอนิเมะเนี่ยนะครับพระเอกของเรื่องเนี่ยมันมักจะมี character ที่แบบว่าโดดเด่นเด่นชัดมากกว่าตัวละครส่วนใหญ่ในเรื่องกันทั้งนั้นแหละจริงไหมมันเป็นพระเอกที่นามันก็ต้องโดดเด่นเหนือใครเหนือกว่าผู้ใดในเรื่องเสมอทั้ง character และก็ความสามารถเนี่ยมันจะเด่นออกมาชัดมาก ซึ่งมันจะมีพระเอก type หนึ่งครับที่เรียกได้ว่า the next level อ่ะความเป็น character เนี่ยมันจะมีมากกว่าพระเอกโดยทั่วๆไปครับนั่นก็คือพระเอกที่มี2 character ในตัวคนเดียวนั่นเองเป็นพระเอกสไตล์2ด้านใช่ไหมมัน 2 in 1 นะพระเอกสไตล์2บุคลิกเนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวข้อนี้นี่แหละ 7 อนิเมะที่มีพระเอก 2 บุคลิกครับปกติติ๋มๆพอเอาจริงแล้วโคตรโหดซึ่งจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมมาเลยนะครับ เอาเรามาที่เรื่องแรกดีกว่านะครับเป็นพระเอก2บุคลิกที่แบบว่าเท่มากๆนะพระเอกเป็นลูกเสี้ยวครับก็เลยมีด้านธรรมดากับด้านภูตนั่นก็คือเรื่องนูราลิเฮียงโนมาโกะครับนูระหลานจอมภูตคือเรื่องนูระเนี่ยก็เป็นเรื่องที่รุ่นผมนะต้องบอกว่าเป็นรุ่นผมเลยเพราะว่าเก่าในระดับหนึ่งแล้วครับแต่รุ่นใหม่เนี่ยก็จะรู้จักกันทั้งนั้นแหละเพราะว่ามันก็หาดูง่ายใช่ไหมล่ะมีพากย์ไทยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวในโลกที่มีพวกภูตนะครับแต่ว่าจะเน้นไปทางภูตผีญี่ปุ่นนะเพราะว่ามันเดินเรื่องในประเทศญี่ปุ่นไงก็เลยจะมีเฉพาะภูตผีญี่ปุ่นเท่านั้นแหละซึ่งพระเอกของเรื่องเนี่ยก็เป็นภูตเช่นกันครับเป็นคุณชายนะตระกูลใหญ่ที่สืบเชื้อสายของภูตมาเป็นผู้สืบทอดกลุ่มนูระครับรุ่นที่3เป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าใหญ่ของเราภูตอ่ะอาจจะใหญ่ที่สุดในเรื่องแล้วไหมกลุ่มเนี้ยกลุ่มนูระแต่ว่าพระเอกเนี่ยมันเป็นผู้สืบทอดได้ยากนะเพราะว่าในร่างกายของเขาเนี่ยมันมีสืบสายเลือดภูตมาแค่1ใน4เท่านั้นปู่ก็มีเมียเป็นมนุษย์ใช่ไหมพ่อก็มีเมียเป็นมนุษย์ก็เลยมีสายเลือดภูตแค่1ใน4ครับไม่สามารถแปลงร่างได้ตลอดเวลาซึ่งร่างปกติของเขาเนี่ยก็จะเป็นชายหนุ่มติ๋มๆเลยนะเป็นหนุ่มแว่นสายขี้อายติ๋มๆแต่พอกลายร่างภูตเมื่อไหร่แล้วก็เกิดหล่อเท่ขึ้นมาทันทีเลยนิสัยก็เปลี่ยนไปตัวสูงขึ้นพอกลายเป็นร่างภูตนะครับมันเป็นโหมดที่ไว้ใช้ต่อสู้ไงเพราะพระเอกมันจะสู้เมื่อไหร่แล้วก็ต้องกลายเป็นร่างภูตแล้วก็สู้ครับเอาจริงๆผมชอบนะเรื่องนี้เป็นเรื่องถือว่าเปิดพระเอก2บุคลิกได้ดีเหมือนกันนะถ้าเกิดใครอยากหาดูก็ไปลองไปหาดูแล้วกันถึงแม้หลังๆมังงะมันจะออกทะเลไปมากแต่ถ้าเกิดเท่าที่อยู่ในอนิเมะ2ภาคก็มันยังโอเคอยู่นะต้องไปหาดูแล้วกันครับนูระพระเอก2บุคลิกเอาเรามาที่พระเอก2โหมดเรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นตำนานเลยนะแต่จะเป็นตำนานแต่ตำนานก็จำไม่ค่อยได้แล้วครับเพราะมันนานมากแล้วนั่นก็คือเรื่องยูกินั่นเองครับเกมกลคนอัจฉริยะเอาเป็นภาคหนึ่งแล้วกันนะผมเคยดูอยู่ภาคเดียวสมัยเด็กๆเลยไปดูบ้านเพื่อนซึ่งตอนยูกิตอนภาคหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพระเอกนี่แหละนะครับที่มี2บุคลิกนะพระเอกชายหนุ่มที่หัวประหลาดครับแล้วก็เป็นสายติ่มอีกแล้วตัวเล็กเป็นหนุ่มขี้อายครับชอบเล่นเกมบ้านเป็นร้านขายเกมใช่ไหมล่ะคุณปู่ปลูกฝังมาแต่ก็ด้วยความติ่มนั่นแหละนะครับก็เลยแบบว่าเป็นพวกแย่ๆไงโดนโกงโดนแกล้งนิดๆหน่อยๆเป็นประจำแต่ก็มีสมบัติสิ่งหนึ่งครับที่เขาพกติดตัวอยู่เป็นแบบว่าเกมสมบัติที่ได้มาจากอียิปต์ตัวต่อพันปีมึงไม่น่าพกติดตัวเลยอะถ้าเอาความจริงนะแต่ก็นะยูกิก็เป็นชายหนุ่มที่สามารถแก้ปริศนาเกมตัวต่อพันปีของทางอียิปต์ได้นี่แหละนะครับก็ทำให้เกิดอีกบุคลิกหนึ่งขึ้นมาจริงๆในเรื่องมันจะเรียกว่ายูกิด้านมืดใช่ไหมเอาไว้ใช้ต่อสู้เอาไว้แข่งเกมแห่งความมืดนี่แหละเพราะว่าร่างปกติมันก็แย่ๆใช่ไหมจะมาแข่งเกมแห่งความมืดไม่ได้หรอกต้องให้ร่างยูกิด้านมืดออกมาแข่งเสมอเมื่อมีการแข่งขันเกิดขึ้นนะครับตัวก็สูงขึ้นอีกแล้ว แม่งเหมือนกันทุกเรื่องเลยพอมีปัญหามีศัตรูอะไรออกมาด้านมืดก็จะคอยมาโชว์เทพนั่นแหละนะครับพูดวนอยู่แค่นี้แหละจำไม่ค่อยได้แล้วไปเรื่องต่อไปดีกว่าไปที่เรื่องต่อไปก็ถือว่าต่างจาก2เรื่องแรกนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ้าเกิดพระเอกมีอารมณ์แล้วเนี่ยจะสามารถเข้าโหมดต่อสู้ครับกลายเป็นร่างโหดด้วยการปลุกอารมณ์นั่นก็คือเรื่องฮิดันโนอาเรียกระสุนแดงเดือดคือเรื่องอาเรียเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องราวในรั้วโรงเรียนนะเรื่องนี้จะบอกว่าเป็นรั้วโรงเรียนก็ได้เพราะมันเป็นยุคสมัยของอนิเมะแนวแฟนตาซีรั้วโรงเรียนเฟื่องฟูใช่ไหมล่ะมีโรงเรียนที่มีการต่อสู้นะครับฝึกให้นักเรียนในโรงเรียนใช้อาวุธมีการสืบสวนจัดการกับคดีต่างๆทำให้พวกนักเรียนของโรงเรียนนี้เนี่ยนะครับแต่ละคนก็จะมีอาวุธติดตัวใช่ไหมล่ะก็สามารถต่อสู้อะไรกันได้ฝึกฝนต่อสู้อะไรกันแต่พระเอกเนี่ยแต่เดิมนะครับร่างปกตินะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่หรอกครับสู้ก็แบบว่ากลางๆแต่ว่าเขามีความลับอันใหญ่หลวงอยู่ครับมีความพิเศษนะก็คือเขาจะมีโหมดโหดอยู่จริงๆในเรื่องมันจะมีชื่อเรียกแต่จำไม่ได้แล้วเป็นโหมดในการที่ในเรื่องจะไว้ใช้ต่อสู้นี่แหละรีดเค้นศักยภาพของตัวเองได้แถมนิสัยก็จะเปลี่ยนไปด้วยแต่การจะเข้าโหมดโหดเนี่ยมันไม่ได้เข้าง่ายๆครับเพราะว่ามันต้องมีเงื่อนไขใช่ต้องมีตัวช่วยครับต้องถูกกระตุ้นอารมณ์ถึงจะสามารถใช้งานโหมดนี้ได้ถึงจะสามารถต่อสู้อย่างเต็มประสิทธิภาพได้ก็เลยต้องพึ่งพาเหล่าสาวๆในเรื่องนี้แหละนะครับอาเรียแล้วก็เพื่อนสมัยเด็กแล้วก็จอมโจรอะไรก็ว่ากันไปมาคอยปลุกอารมณ์ให้พระเอกเมื่อพระเอกจะสู้ต้องปลุกอารมณ์ก่อนและนิสัยเปลี่ยนไปมากเลยนะจากเดิมที่แบบว่าเป็นพวกที่แบบไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยแยแสอะไรพวกนี้เท่าไหร่พอกลายเป็นโหมดนี้ปุ๊บแม่งกลายเป็นเพย์บอยขึ้นมาทันทีเลยแถมต่อสู้เก่งด้วยถึงจะเก่าหน่อยแต่ก็ถือว่าแนะนำนะมันยังดูได้อยู่อาเรียถ้าเกิดใครอยากหาเรื่องแนวๆนี้ดูก็ไปดูแล้วกันเอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเรื่องนี้จะบอกว่าเป็นตำนานได้หรือเปล่าเอาเป็นว่ากึ่งๆแล้วกันนะกึ่งๆตำนานพระเอกมี2ด้านเหมือนกันครับเรื่องก็คือเรื่องคุณครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั่นเองพูดแล้วคิดถึงเพื่อนเก่าที่ชอบดูรีบอร์นจริงนะคือเรื่องรีบอร์นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่คนยุคใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นหรือเปล่านะเพราะว่ามันนานมากแล้วนะครับก็เป็นเรื่องราวในเรื่องแนวแก๊งมาเฟียนี่แหละนะครับพระเอกเป็นผู้สืบทอดของมาเฟียซาวดะซึนาโยชิถูกกำหนดมาให้กลายเป็นวองโกเล่รุ่นที่10ครับให้เป็นบอสของมาเฟียในอนาคตนะคืออนาคตสดใสมากอนาคตจะกลายเป็นบอสของแก๊งมาเฟียและเป็นแก๊งที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะยิ่งใหญ่ที่สุดในอิตาลีและวองโกเล่เนี่ยแต่จริงๆแล้วพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้อยากเป็นมาเฟียหรอกนะครับเพราะว่าจริงๆนิสัยจริงๆแล้วติ่มมากฉายาซึนะจอมห่วยนะครับทำอะไรก็ห่วยไปหมดไม่เคยทำอะไรได้เรื่องสักอย่างมีสาวที่ชอบแต่ก็ได้แต่แอบมองไม่เคยลุกคืบเข้าไปสักทีแต่ในเมื่ออนาคตจะกลายเป็นบอสแล้วเนี่ยนะครับมันจะให้มากลายเป็นบอสจอมห่วยก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะก็เลยได้มีการส่งครูพิเศษมาคอยติวซึนะนี่แหละนะครับให้พัฒนาตัวเองไงให้กลายเป็นแบบว่าบอสที่สุดยอดในอนาคตให้ได้ส่งรีบอร์นมารู้จะเล่าไปทำไมนะแต่เนี่ยแหละครูพิเศษเนี่ยก็ต้องมาคอยเปลี่ยนแปลงพระเอกนี่แหละนะครับมาเอากระสุนดับเครื่องชนยิงใส่ซึ่งไอ้กระสุนที่ว่าเนี่ยมันจะทำให้ใจสู้ครับก็เลยเป็นอีกด้านหนึ่งของพระเอกไงจากเดิมมันเป็นคนติ๋มๆใช่ไหมล่ะทำอะไรก็ไม่ค่อยกล้าทำแหยงๆแต่พอโดนกระสุนดับเครื่องชนเข้าไปเนี่ยมันก็จะแบบว่าใจสู้สุดๆเลยถือว่าสนุกนะมันเป็นเรื่องยาวด้วยแหละรีบอร์นมันดูได้นานมากไงพูดแล้วคิดถึงเลยเรื่องนี้เอาเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้ก็ ร่างปกติติ่มอีกแล้วแต่หลังๆเนี่ยจะโหดร้ายขึ้นเรื่อยๆครับนั่นก็คือเรื่องโตเกียวกูลนั่นเองเท่ด้วยนะนอกจากโหดร้ายแล้วมันเท่ด้วยคือเรื่องโตเกียวกูลเนี่ยก็เป็นเรื่องที่หลังๆนี้ช่องนี้ฮิตมากนะเอามาใช้บ่อยมากครับซึ่งเรื่องโตเกียวกูลเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องในโลกที่ไม่ธรรมดานะมีในมุมมืดของเมืองจะมีพวกตัวประหลาดพวกกูลคอยหลอกมนุษย์ไปกินเป็นอาหารพวกนี้ไม่ต้องกินมนุษย์เพื่อแบบว่ายังชีพใช่ไหมล่ะแต่ว่าภายนอกของพวกกูลแล้วเนี่ยถึงจะกินมนุษย์เป็นอาหารนะแต่ร่างกายร่างปกติเนี่ยจะไม่ต่างจากมนุษย์สักเท่าไหร่หรอกส่วนใหญ่จะแบบว่าหน้าตาดีซะด้วยนะใช่ไหมเอาไว้หลอกล่อเหยื่อไงซึ่งพระเอกเนี่ยก็เป็นชายหนุ่มผู้โชคดีนั่นแหละนะครับได้รับเลือกจากแม่กูลสาวเนี่ยจะหลอกไปกินแต่ด้วยความเป็นพระเอกก็เลยไม่โดนกินจากจะโดนกินกลายเป็นได้รับพลังของพวกกูลแทนครับได้เครื่องในแม่กูลมาใส่ตัวทำให้มันกลายเป็นลูกครึ่งกูลไงจากตอนปกติแต่ตอนแรกๆเนี่ยแม่งติ่มเลยหลังจากนั้นก็เลยมีแบบว่า2ด้านในตัวเองความสับสนในตัวเองนะครับคือร่างปกติก็เป็นร่างติ่มแรกๆหลังๆนี่แบบว่าร่างกูลนี่แม่งโหดร้ายนะจากเดิมที่แบบว่าเป็นคนติ่มแล้วก็เปลี่ยนไปเลยหลังจากนั้นอ่ะแต่มันก็สลับไปสลับมามันมีช่วงที่แบบว่าโดนเสียสติอะไรไปก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็มีเจ๊ที่คอยยุเหลือเกินจะให้เข้าสู่ dark side ให้ได้ถือว่าเท่นะเรื่องนี้ความเท่มันกินขาดจริงๆอ่ะชอบความเท่ของมันมาก เอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้ต้องบอกว่าโดนเทจนกลายเป็น2บุคลิกครับวิถีแห่งนกมันโหดร้ายขนาดนั้นเลยนะนั่นก็คือ DN Angel นั่นเองเก่าหน่อยนะเรื่องนี้แต่ว่าก็พอดูได้นะก็เป็นเรื่องราวของพระเอกนี่แหละนะครับชายหนุ่มสายติ๋มแม่งต้องติ๋มก่อนจริงๆถ้าเป็นพระเอก2บุคลิกเนี่ยคนติ๋มมันเข้าสู่ dark side ง่ายไงใช่ไหมเรื่องนี้ก็เหมือนกันครับพระเอกของเรื่องเนี่ยชายหนุ่มที่ถูกที่บ้านฝึกให้แบบว่ามีสมรรถภาพหลบหลีกกับดักความคล่องตัวอะไรพวกนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วครับแต่ยังมีการทำพิธีอะไรแปลกๆด้วยคือเป็นบ้านที่ไม่น่าไว้ใจมากซึ่งพระเอกของเรื่องเนี่ยนะครับก็เป็น ชายหนุ่มที่ลุ่มหลงในความรักเหมือนกันนะตอนแรกโดนเทจากสาวที่แอบปลื้มนะครับก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาหลังจากนั้นเลยจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นเพราะโดนเทดิมันเป็น timing ครับ timing มัน timing เดียวกันไงเพราะว่าพระเอกเนี่ยมันเกิดในตระกูลจอมโจรครับก็เลยแบบว่าถูกที่บ้าน train มาให้เป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่เด็กแล้วคนในตระกูลของพระเอกเนี่ยนะครับพวกผู้ชายจะมีบุคลิกจอมโจรตื่นขึ้นมาเมื่อถึงช่วงอายุหนึ่งนะครับมาสิงร่างมาคอยทำโจรกรรมอะไรต่างๆในเมืองทำสิ่งใหญ่ๆมันคือมันเป็นตั้งแต่รุ่นปู่แล้วไงพระเอกก็เลยโดนเทเรื่องพวกนี้มาหนักมากแต่บังเอิญมันมาช่วงเดียวกับที่พระเอก hurt อยู่พอดีไงก็เลยได้มีอีกด้านหนึ่งครับเป็นร่างที่ชื่อว่า Dark ใช่ไหมเป็นจอมโจร Dark จากเดิมติ๋มๆนะครับพอกลายเป็นร่างนี้ขึ้นมาแม่งกลายเป็นเพย์บอยขึ้นมาทันทีเลยหลังจากนั้นนะหล่อด้วยตรงสเปคสาวที่โดนที่เทพระเอกมาไงสุดท้ายไปเทกลับเว้ย spoil เนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอกนะเราไปหาดูแล้วกันถ้าเกิดใครอยากหาเรื่องแนวพระเอก2บุคลิกดูเรื่องนี้ก็ถือว่าตรงตามหัวข้อครับเอาเรามาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเรื่องนี้ก็พระเอก2ด้านเหมือนกันนะแต่ต้องบอกว่ามันเก็บซ่อนไว้มากกว่ามันไม่ได้2ด้าน 100% ขนาดนั้นนั่นก็คือเรื่อง Darker Than Black ครับยมทูตสีดำคือเรื่องนี้เนี่ยเรื่อง Darker Than Black เนี่ยก็เป็นเรื่องราวในโลกแฟนตาซีนะเพราะว่ามันจะมีพลังอะไรใช่ไหมเรามีพลังอะไรผมก็ถือว่าเป็นโลกแฟนตาซีหมดนั่นแหละแต่ว่ามีไม่กี่คนนะครับที่รู้เรื่องพวกนี้ก็พวกระดับสูงขององค์กรอาชญากรรมหรือพวกระดับสูงของทางรัฐเท่านั้นแหละที่จะรู้ซึ่งพระเอกของเรื่องเนี่ยก็เป็นพวกประหลาดพวกนี้แหละนะครับที่มีพลังพวกธรรมสัญญาใช่ไหมในเรื่องจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ต้องทำงานพวกนี้นี่แหละนะครับในด้านมืดแต่ว่าตอนปกติเนี่ยพระเอกก็จะเป็นแบบว่าหนุ่มมหาลัยธรรมดานะครับที่ดูภายนอกแล้วแบบเป็นนักเรียนธรรมดานิ่งๆมาก cool ๆดูเฉ ยๆแต่ว่าเอาจริงๆนะถึงจะบอกอย่างนั้นก็ตามแต่ผมดูหน้าแม่งแล้วแบบแม่งไม่น่าไว้ใจมากอะแต่ก็อย่างที่รู้นั่นแหละอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับพระเอกมันเป็นคนที่มีพลังทำสัญญาอะไรกันมาแล้วก็ฉากหลังก็ทำงานเป็นนักฆ่าจัดการเรื่องราวต่างๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับดำเนินเรื่องตามแบบฉบับเรื่องแนวไซไฟที่มีความดราม่าเข้ามาจริงความดราม่ามันแค่เติมความ dark ก็ไม่ได้มีดราม่าอะไรมากขนาดนั้นแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะไปแล้วนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า